นี้อีกวันหนึ่งลูกลงมาวันอื่น จะมีใครเปิดห้องนี้ให้ลูกไม่มีนะคะ โยมยายใช่โยมยายมาใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่แรกเนื่องจากว่าโยมยายเป็นคนที่มาศึกษาที่นี่เป็นบุคคลแรกของผู้หญิง นะคะ พระภิกษุแล้วก็ผู้ชายน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย โยมยายจึงได้ใช้สถานที่นี้นะคะลูกเพราะฉะนั้นขอให้ลูกเนี่ยเข้าใจนะลูกนะว่ายากสุดยากของการที่ลูกจะมานั่งตรงมุมนี้ ตาย ตายปุ๊บต่อด้วยอะไรลูก เกิด น่ากลัวไหมลูกเกิด น่ากลัวไหมเกิด หรือดีใจที่ได้มาเกิด ดีใจหรือเสียใจที่ได้มาเกิดลูก พูดเลย ดีใจหรือเสียใจที่ได้มาเกิด ดีใจที่ได้มาเกิดได้มาเกิดเป็นอะไร เป็นมนุษย์ แล้วเป็นมนุษย์ผู้หญิงกับมนุษย์ผู้ชายอันไหนมีค่ากว่ากัน อยู่ที่คุณความดี นะลูกนะอยู่ที่คุณความดีจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายมันอยู่ที่เราเป็นคนดีแค่ไหนเรามีปัญญาแค่ไหนเราเข้าใจชีวิตแค่ไหนเราเข้าใจโลกแค่ไหน เพราะฉะนั้นขณะนี้ยายต้องการให้ลูกเนี่ยได้รู้จักตัวเองว่ามีค่ามหาศาลใครยังไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองในขณะนี้บ้าง บางท่านนั้นเนี่ยยังไม่รู้เลยนะคะยังนั่งอุ๊ยฉันมาฟังอะไรเนี่ย เนาะ เพราะลูก